เดี๋ยวเรามาดูรถสกู๊ปปี้ไอนะครับ คันนี้มันจะมีปัญหาคือสตาร์ทมือไม่ติดนะครับ แต่ว่าสตาร์ทเท้าทีเดียวติดนะครับ เดี๋ยวเรามาดูกันนะครับผม อันนี้ผมสตาร์ทมือไม่ติดนะครับ เดี๋ยวผมจะสตาร์ทเท้านะครับ สตาร์ทเท้าทีเดียวติดนะครับ สตาร์ทมือไม่ยอมติดนะครับเพื่อนๆนะครับ สาเหตุยังไม่รู้นะครับ เดี๋ยวเราจะมาหาสาเหตุกันนะครับ วันนี้ก็เอา ประมาณนี้ไปก่อนนะครับ ก็คือว่าอาการมันเป็นแบบนี้นะครับเพื่อนๆนะครับ สตาร์ทมือไม่ติดนะครับ สตาร์ทเท้าทีเดียวติดนะครับ เดี๋ยวไปดูอีกรอบนะครับ สตาร์ทมือ ไม่ติด สตาร์ทเท้าติดนะครับ สตาร์ทมือไม่ติดนะครับเพื่อนๆนะครับ ประมาณนี้เลยนะครับ เดี๋ยวสตาร์ทเท้านะครับ โอเคครับเพื่อนๆ รถคันนี้ก็จะมีอาการประมาณนี้นะครับ เดี๋ยวเราก็จะมาหาสาเหตุกันนะครับสำหรับคลิปนี้ก็จะมีประมาณนี้นะครับ สวัสดีครับ